Not at all. I'm very honored to be here.
ศิลปอาชาพิยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง 12 รางวัลนะคะแล้วก็ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนที่มีผลงานดีเด่นในการส่งเสริมความเข้มแข็งของครอบครัว 12 รางวัลนะคะพร้อมกับรางวัลภาพยนตร์ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุและครอบครัว 1 รางวัลนะคะ โดยในรางวัลแรกนี้นะคะท่านรัฐมนตรีนะคะได้ถวายรางวัลนะคะกับท่านพระครูพิพิธธรรมเทศนะคะและลำดับต่อไปนะคะคุณชัชวาลฉายบุตรค่ะ ค่ะลำดับต่อไปองค์การบริหาร วิทยาลัยประชากรศาสตร์ น้ำคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ ครอบครัวในชุมชนเทศบาลตำบลหนองลานจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และลำดับต่อไปเป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุและครอบครัวนะคะภาพยนตร์เรื่อง นะคะภาพยนตร์เรื่องหลานม่าบริษัท GDH จำกัดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นรางวัล 5 ประเภทที่เรามอบให้คนทำงานนะคะที่ให้ความสำคัญนะคะกับผู้สูงอายุและครอบครัวและช่วยกันขับเคลื่อนอย่างเต็มพลังนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับทุกรางวัลในวันนี้นะคะและก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วราวุธ ศิลปอาชาขอกราบเรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างนะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี 2567 ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะและในโอกาสแรกนี้นะคะดิฉันขอนำทุกท่านนะคะไปพบกับการแสดงนะคะเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับทุกท่านนะคะเป็นการแสดงชุดพิเศษสุดนะคะโดยศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะการแสดงหมอลำนะคะประจำปี 2556 นะคะคุณแม่บานเย็นลากแก่น
บาทรุ่นผ่านมาจนเปลือกก็จึงอย่าเลยเรื่องของประสบการณ์ อย่ามองกันเพียงผ่านๆมาตรฐานสวไม่ต่ำต้องให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มสวสูงวัย โต บอดีบอแม่นธรรมดาสามัญดอกใด สูงเพียงวัยแต่ว่าหัวใจยังสีชมพูอยู่เดิม เพิ่งเป็นสวอื่นบทบาทรุ่นผ่านมาจนเปลือกก็จึงอย่าเลยเรื่องของประสบการณ์ ออกกันตลอดเอวหลอดแช่งไม้อบอุ่นก็จึงมีคนนิยมชมชอบความหวาน มีงาน
เนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวประจำปี 2567 ผมขอส่งความรัก ความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังผู้สูงอายุทุกท่าน และพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกครอบครัว สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อสังคมไทย เป็นสถาบันที่ปลูกฝังและหล่อหลอมสมาชิกในครอบครัว รวมถึงเป็นสถาบันที่มีความใกล้ชิด และเป็นพลังที่เสริมสร้างกำลังใจ ให้สมาชิกสามารถก้าวผ่าน วิกฤตและสิ่งท้าทายในชีวิตได้ ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวเติบโตอย่างมีคุณภาพ การที่ครอบครัวมีความเข้มแข็ง ก็จะส่งผลให้สังคมและประเทศชาติมีความเข้มแข็ง โดยหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญของครอบครัวไทยในปัจจุบันคือผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่า เป็นผู้มีประสบการณ์ มีความรู้และมีภูมิปัญญาที่ควรค่า แก่การรักษาและสืบทอดไว้ อีกทั้งผู้สูงอายุยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ ผสานความเป็นหนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวความรักความสามัคคีของคนทุกวัยในครอบครัว รัฐบาลมุ่งส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันครอบครัว และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ทั้งในมิติสุขภาพเศรษฐกิจสังคมสภาพแวดล้อมเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อทำให้ผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพและทุกครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมีความสุขอันจะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงต่อไป ในโอกาสนี้ผมขออวยพรให้ผู้สูงอายุทุกท่านและครอบครัวไทยทุกครอบครัวประสบแต่ความสุข มีสุขภาพใจสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงและสำเร็จผลในสิ่งที่ปรารถนาโดยทั่วกัน
กราบเรียน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านวราวุธ ศิลปอาชา ในนามของผู้จัดงาน ผมขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันแห่งครอบครัวประจำปี 2567 ในวันนี้
เดือนเมษายนนี้นะครับวันที่ 13 เมษายนเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติตามด้วยวันที่ 14 เมษายนวันครอบครัว จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็น 13 เมษายนไม่จำเป็นต้องเป็น 14 เมษายนครับ ทุกวันถ้าหากว่าเราได้ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ กอดท่านเสีย ทุกวันถ้าหากว่าพ่อแม่ลูกหลานได้มีโอกาสอยู่ด้วยกัน ถือเป็นวันครอบครัวครับ อย่างเช่นวันนี้ผมพาภรรยามาด้วย วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวของผมเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เจอภรรยาผมเหมือนกัน ดังนั้นวันไหนก็แล้วแต่ครับที่พ่อแม่ลูกได้มีโอกาสมานั่งอยู่ด้วยกัน ทำอะไรต่างๆพูดคุยกันกินข้าวด้วยกันนั่นคือวันครอบครัว
รางวัลนะคะให้กับผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะประจำปี 2567 นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านธนินท์ เจียรวนนท์ค่ะประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะบนเวทีนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ หลายท่านบอกโอ้มอบให้เยอะนะคะต้องบอกว่าผู้สูงอายุท่านก็ให้พวกเรามาเยอะมากนะคะ กว่าพวกเราจะเติบโตขึ้นมาก็เพราะว่ามีผู้สูงอายุนี่แหละค่ะที่ท่านมอบความรักนะคะมอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับพวกเรา นะคะ พร้อมกับเงินนะคะ 100,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในลำดับ 100,000 บาทนี้ให้กับมูลนิธิบ้านบางแคในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทรงสวรีพระวรราชาธินัดดามาค่ะโอกาสนี้นะคะท่านปลัดอนุกูลปีแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเป็นผู้แทนรับมอบนะคะ พวกเราอย่าลืมนะอนุโมทนาสาธุด้วยกันเลยนะคะนะกับคุณงามความดีบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ดิฉันว่าในทุกๆบ้านนะเราก็มี ผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่เหมือนกันนะฮะที่บ้านดิฉันมี2ท่านนะคะ <laughs> นะคะ ขออนุญาตนะคะ มองกล้องกลางเลยนะคะ กล้องกลางสูงสุดนะคะจะเป็นภาพ และนี่ก็ เป็นภาพแห่งความประทับใจอีกภาพหนึ่งนะคะ ให้พวกเราได้พร้อมนะคะ คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะมีความสุขนะฮะก็จะดูออกทางหน้าตาแต่70ก็เหลือ17นะฮะดิฉันก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันนะฮะโอ้โห
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงบ่ายวันนี้นะคะแนวคิดผู้สูงวัยศูนย์รวมใจของครอบครัวค่ะนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอนุกูลปีแก้วให้เกียรติมอบโล่ประกาศ ด้วยกันนะคะ สื่อสร้างสรรค์ค่ะ แสดงความยินดีนะคะ กับทั้ง3รายการด้วยค่ะ ลำดับอายุและชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเทศบาลตำบลคลองชะอุ่นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะคว้ารับเลิศอันดับที่2ค่ะได้แก่ EP 116โดนคลิปวิดีโอภูมิปัญญาผู้สูงอายุไทยนะคะซึ่งมีทั้งหมด3รางวัลด้วยกันค่ะคุณสำเนียงพรหมใจสาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ10ท่านแรกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีระดับจังหวัดนะคะซึ่งจะเป็นบริหารค่ะปราจีนนะคะคุณสวนีปัตตานีคุณพลอินทักษ์ คุณ ประจวบคีรีขันธ์นะคะคุณรุจาภาละอองจิตค่ะปราจีนบุรีคุณกระบอยใจท่าหิน ปัตตานีค่ะคุณมารีพิกุลขาวค่ะ สุราษฎร์ธานีนะคะคุณพัฒนรีเพชรประสิทธิ์ ชัยนาทคุณทวัฒน์อินอิ่ม และชัยภูมิค่ะคุณทวัชชัยพงษ์ประยูรค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่มอบกันไปไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมระดับนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะนับเขาดาวถอยหลังไปพร้อมกันเพื่อที่จะร่วมกันส่งมอบและเปิดกล่องของขวัญนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มจาก 5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะและนี่ก็เป็นการเปิดตัวโรงเรียนครอบครัวนะคะพื้นที่เรียนรู้สำหรับครอบครัวทุกช่วงวัยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะเรียนเชิญทั้งสามท่านยังคงอยู่บนเวทีนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านด้วยนะคะขอบพระคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงมากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติในการขึ้นมอบ รางวัลนะคะแล้วก็ดาวราชาวดีขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะก้าวเข้าสู่การมอบใบประกาศเกียรติคุณชมเชยคลังปัญญาผู้สูงอายุกรุงเทพอาหารคาวและหวานค่ะ เชี่ยวชาญงานหัตถกรรมเชือกค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้วยนะคะและขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้คว้ารางวัลไปในวันนี้นะคะสำหรับคลังปัญญาผู้สูงอายุดีเด่นกรุงเทพมหานครประจำปี 2567 ค่ะ